สวัสดีค่ะ พบกันทางช่องรุ่งอรุณขนมจีนนะคะ ทุกคนวันนี้จะ มาแจกสูตรการทำ บาร์บีคิวเพื่อที่จะไปจำหน่ายนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะมาแจกสูตรการหมักบาร์บีคิวเนื้อไก่แล้วก็ การหมักบาร์บีคิวเนื้อหมูนะคะ ทุกคนสูตรนี้รับรองอร่อยแล้วก็ขายดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ป้าขายมาแล้วหลายปี แล้วก็มีลูกค้าติดใจมากเลยนะคะ ทุกคน เมื่อก่อน ก่อนที่จะมาขายบาร์บีเอก่อนที่จะมาขายขนมจีนน้ำยาเมื่อก่อนก็จะทำอาชีพขายบาร์บีคิวนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ขายดีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ ทำบาร์บีคิวกันเลยนะคะทำบาร์บีคิวก็จะต้องมี สับปะรดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ พริกยำนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรา พริกยำจะมีรสชาติที่เผ็ดนะคะแต่ถ้าเราชอบเผ็ดน้อยเราก็ใช้พริกหยวกได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นพริกยำ ก็อาจจะเผ็ดมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เป็นหัวหอมใหญ่นะคะ ก่อนเดี๋ยวเราค่อยดูเครื่องหมักนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิธีการแล่แล้วก็วิธีการหมัก เดี๋ยวเรามาเตรียมมะเขือเทศ เอ้ยเตรียมหั่น เอ่อเครื่องเคียงไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบาร์บีคิวมันต้องกินคู่กันกับพวกเครื่องเคียงนะคะ ถึงจะเข้ากันนะคะ นอกจากพริกยำมะเขือเทศแล้วก็หัวหอมใหญ่สับปะรดแล้วนะคะเพื่อนๆ เราสามารถเสียบใส่กับเห็ดหรือว่าบรอกโคลีก็ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการหั่นเลยนะคะ เริ่มจากหั่นสับปะรดก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมีดที่ใช้ก็ต้องคมมากๆนะคะ ก็จะมีสายไมค์เกะกะหน่อยนะคะ เพราะว่า ป้าไม่ได้ซื้อไมค์ที่มันแบบว่า ไร้สายนะคะทุกคน มันก็จะเกะกะหน่อยเนาะ อาจจะมีการหั่นสายไมค์เกิดขึ้น <laughs> ก็ถ้ามีดที่คมก็จะหั่นได้สวยนะคะ เราก็ปอกแบบ ลึกๆไปเลยนะคะ เอาแบบว่าไม่ให้เห็นตาเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะหั่นแบบสองแบบด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เราก็จะทำแบบว่าขายแบบมินินะคะ มินิก็หมายถึงว่าต่ำกว่าสิบบาท แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือว่าสิบบาทขึ้นไป อาจจะเป็นสิบบาทยี่สิบบาทหรือยี่สิบห้า สามสิบก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำ อันนี้จะทำแบบหั่นแบบราคาแบบย่อมเยานะคะ เผื่อที่ว่า เพื่อนๆที่เอาไปจำหน่ายจะได้ไปปรับใช้กับสถานที่ที่เราไปขายได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราทำแบบมินิก่อนนะคะ แบบเล็กๆนะคะ ไม้เล็ก ราคาอาจจะ สิบ สิบห้า ห้าบาทประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็หั่นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราแยกไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบมินิ สักครึ่งลูกนะคะ อย่าลืมนะคะ มีดต้องคมกริบนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีดไม่คม จะหั่นไม่เหมือนมืออาชีพนะคะ มันจะไม่สวย มันจะไม่แบบว่า มันเวลาเราไปวางขายมันจะไม่น่ากินนะคะเพื่อนๆ ก็จะใช้ อ่ามะเขือเทศหนึ่งลูกนะคะเพื่อนๆ แบบมินิเราไม่ต้องใส่ หัวหอมก็ได้นะคะเพื่อนๆใส่แค่สับปะรดมะเขือแล้วก็พริกหยวกก็ได้นะคะ เอ๊ะพริกยำนะคะ ถ้าเป็นมินิเราหั่นครึ่งไปเลยนะคะ อันนี้เราได้แบบ ทำไม้แบบต่ำราคาไม่เกินสิบบาทนะคะทุกคน ต่อไปเรามาทำไม้ที่ราคา เอ่อสิบบาทขึ้นไปนะคะ อาจจะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบแล้วแต่นะคะเพื่อนๆ การหั่นก็จะ ชิ้นก็จะใหญ่หนาใหญ่นะคะ ก็หั่นใหญ่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เอาครึ่งลูกเหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้เราก็แยกไว้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะใส่หอมใหญ่ไปด้วยนะคะ อ่า ต่อไปแล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ ใส่พริกยำเข้าไปนะคะ อันนี้เราไม่ต้องผ่านะคะ ต่อไปเราก็มาเริ่มเสียบไม้กันเลยนะคะ เสียบเครื่องเคียงเราจะเรียกว่าเสียบไม้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูขั้นตอนการเสียบไม้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราจะใช้ถ้าถ้าเป็นมินินะคะเพื่อนๆเริ่มจากไม้เบอร์เจ็ดได้เลยนะคะ แต่นี่คือไม้น่าจะเป็นไม้เบอร์สิบนะคะทุกคน ก็ป้าก็จะใช้เบอร์สิบเสียบทั้งสองอย่างเลยนะคะ แต่ถ้าเราไปขายจริงนะคะ ถ้าเป็นต่ำกว่าสิบบาทเราใช้ประมาณเบอร์เจ็ดเต็มที่เบอร์แปดนะคะทุกคนสำหรับแบบมินินะคะ ก็จะเสียบ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะคะ เราไม่ต้องเสียบทั้งมะเขือเทศทั้งพริกก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเสียบไปทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะคะ แค่นี้พอค่ะ แล้วก็จะเสียบไว้ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเสียบไม้จนเสร็จเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบ ที่เราจะต้องขายราคาแพงนะคะเพื่อนๆ ก็เริ่มจากสับปะรดก่อนเลยนะคะ สังเกตว่าชิ้นจะสวยงามแล้วก็ใหญ่นะคะเพื่อนๆ มันจะมันก็จะมี มันก็จะมีสลับกับหมูนะคะเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เติมเนื้อหมูสลับกับพริกยำกับมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเป็นขั้นตอนการ การแล่นะคะเพื่อนๆ มีดจะต้องคมมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้ออกไก่นะคะเพื่อนๆ ที่จริงว่าจะเอาสันในนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า ไม่ได้เข้าตลาดในเมืองนะคะ สันในไม่มีนะคะเพื่อนๆ ก็ ไก่เราจะทำเป็นแบบไม้มินินะคะ ส่วนหมูเราจะทำเป็นแบบไม้ ที่ ราคาแพงขึ้นมานะคะ อันนี้ ถ้าเราทำไม้ต่ำกว่าสิบบาทเราต้องแล่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เราต้องทำชิ้นประมาณนี้นะคะ ทำลูกเต๋าไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราจะขายถูกเราต้อง ต้องแล่แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ขนาดพอดีนะคะเพื่อน เนี่ยประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ส่วนหมูนั้นเราจะมาหั่นเป็นแบบลูกเต๋านะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะขาย อัพราคาขึ้นมาให้มันมีราคาที่แพงจำหน่ายราคาที่แพงขึ้นมานะคะ เคียงลื่นมาก แล้วก็ต้องทำแบบนี้ไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เนื้อหมูสันในสันในหมูจะเป็นชิ้นที่อร่อยที่สุดนะคะเพื่อนๆ นอกนั้นก็ ใช้สะโพกหรือไม่ก็สันคอได้นะคะ สันนอกเนื้อจะแห้ง จะไม่ค่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ
ก็ กะชิ้นได้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราเอาหมูไปทุบหน่อยหนึ่งหมูจะนิ่มมากนะคะเพื่อนๆแต่ว่าป้าไม่ได้ทุบนะคะ ใช้เลย ก็จะได้ชิ้นที่เป็นลูกเต๋าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการหมักเลยนะคะ
และนี่ก็เป็นเนื้อหมูที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็หนึ่งกิโลนะคะ ส่วนนี้ก็คือเนื้อไก่ที่เราแล่เรียบร้อยแล้วนะคะ หมูกับไก่เราแล่คนละแบบนะคะ เพราะว่าไก่เราจะเสียบแบบไม้ไม้เล็กนะคะ ส่วนหมูเราจะเสียบแบบ อัพราคาขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูขั้นตอนการหมักเลยนะคะเพื่อนๆ
ต้นหนังสือน่ะ
อันนี้แล้วก็ใส่ผงหมูนิ่มลงไปนะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องมากนะคะ นิดหน่อยนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็คลุกนะคะ คลุก ขั้นตอนนี้เราต้องทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะใส่เครื่องอื่นเราต้อง ทิ้งทิ้งไว้ก่อนสิบนาทีนะคะ ส่วนส่วนไก่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใช้เนื้ออกไก่เราก็ใส่ผงหมูนิ่มนิดนึงนะคะ ใส่นิดเดียวพอนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ไก่กับหมูความเหนียวต่างกันนะคะ ไก่คือ เหนียวไม่มากแล้วก็ใส่นิดเดียวนะคะเพื่อนๆแล้วก็คลุกทิ้งไว้สิบนาทีเช่นกันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้สันในในการทำบาร์บีคิวนะคะ เราไม่ต้องใส่ผงนิ่มก็ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าสันในไก่จะนิ่มมาก ถ้าเราใส่เข้าไปแล้วมันก็ จะเป็นเนื้อยุ่ยเลยนะคะเพื่อนๆ แค่นี้พอนะคะ หมักไว้สิบนาทีนะคะ ส่วน วัตถุดิบของเรานะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำตาล ผงชูรสหรือผงนัวนี่แหละค่ะ แล้วก็ผงกะหรี่ แล้วก็มีซอสมะเขือนะคะ มีน้ำมันพืช แล้วก็ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว และซีอิ๊วดำนะคะเพื่อนๆ มีเท่านี้จริงๆนะคะเพื่อนๆ ซอสที่ใช้ในการหมักบาร์บีคิวสำหรับสูตรของป้าเองนะคะ หลังจากที่เราหมักผงนิ่มไว้สิบนาทีแล้วเราก็ จะมาเริ่มหมักกันเลยนะคะ เริ่มจากน้ำตาลก่อนเลยนะคะ ใช้น้ำตาลไปเจ็ดช้อนต่อหนึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นผงนัวหรือผงชูรสนะคะ เราก็จะใช้แค่ช้อนเดียวนะคะ ส่วนเพื่อนๆจะใช้มากหรือใช้น้อยก็แล้วแต่เลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็มาใส่ซีอิ๊วดำเพื่อแต่งสีให้เขาสวยขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เขาจะปรับเป็นสีออกแดงๆนะคะ แล้วขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งทำให้กลมกล่อมก็คือซอสมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ข้นมากนะคะ เทไม่ออกนะคะ ก็ใส่พอประมาณนะคะเพื่อนๆ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ คือเขาข้นมากนะคะ ไม่ยอมออกจากขวดนะคะ ก็ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ ซอสมะเขือเทศนะคะ ต่อไปเราก็จะต้องใส่น้ำมันพืชสักหน่อยหนึ่งนะคะ น้ำมันพืชจะช่วยให้สวยเงางามนะคะ เวลาเราไปวางขายนะคะ เขาจะสะท้อนกับแสงไฟ แล้วก็เวลาเราย่างก็จะสุกง่ายนะคะ แล้วจะไม่ติดเหล็กปิ้งนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็จะใส่ซอสฝาเขียวประมาณกี่เหยาะนะคะ ประมาณหกเหยาะนะคะเพื่อนๆ เรียกว่าเหยาะนะคะ ต่อไปเราก็ซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆ เท่ากันกับซอสฝาเขียวนะคะ คือหกเหยาะนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ การหมักหมูจะไม่มีการใส่ผงกะหรี่นะคะเพื่อนๆ ต่อไปเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ มันกดไม่ได้ ก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะคะ เครื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะจดรายละเอียดข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะคะ
ใส่น้ำก็ได้
ขั้นตอนต่อไปก็คือหลังจากที่เราใส่น้ำมันหอยแล้วนะคะ เพื่อนๆแล้วก็คนได้เลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้อร่อยมากนะคะ คือสูตรนี้ป้าขายมายาวนานมากนะคะ ขายวันหนึ่งจะขายได้เป็นพันกว่าไม้เลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนั้นสมัยก่อนที่ป้าขายเนาะจะราคาถูกมากนะคะ เพราะป้าขายถูกมากนะคะ ห้าบาทหกบาทนะคะ หมูป้าขายหกบาท ไก่ห้าป้าขายห้าบาท แต่ว่าขายดีมาก วันหนึ่งก็ขายได้ประมาณประมาณวันละห้าหกพันนะคะเพื่อนๆ ขนาดขายถูกนะคะเพื่อนๆ ยังได้วันละห้าหกพันนะ แต่ที่ป้าเลิกขายนะคะ เพราะว่าป้าขายมานานแล้วปวดเป็นโรคปวดเอวปวดหลัง เพราะว่าเรานั่งเสียบนานๆนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเลิกขายอาชีพนี้ไปนะคะ เลิกขายบาร์บีคิวนะ ทำให้ป้าเปลี่ยนอาชีพไปขายขนมจีนนะคะเพื่อนๆ เราก็คนจนละลายนะคะเพื่อนๆ ก็มีการเติมน้ำได้นะคะ เติมน้ำนิดหน่อยได้นะคะเพื่อนๆ สำหรับถ้ามันข้นเกินนะคะ แต่อันนี้เราไม่เติมเพราะว่ามันเป็นแบบสูตรลูกเต๋านะคะ สูตรลูกเต๋ามันต้องเข้มข้นนะคะเพื่อนๆ มันจะมีหลายเจ้าที่เขาขายโดยที่ไม่มีการหมักนะคะเพื่อนๆ คือไปย่างเลยแล้วกินกับซอสนะคะ ปรุงซอส แต่ แต่สู้สูตรแบบนี้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ บอกเลยสูตรนี้ลูกค้าติดลูกค้าเหนียวแน่นแน่นอนนะคะ ทำขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็ คนจนละลายดีนะคะ แล้วเราก็ หมักแบบนี้ไว้ประมาณ อย่างน้อยที่สุดครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าหมักได้หนึ่งชั่วโมงจะดีมาก จะเข้าเนื้อมาก แล้วก็จะนิ่มอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหมักไก่ต่อเลยค่ะ
น้ำตาลแล้วผงกะหรี่
ต่อมาเรามาดูขั้นตอนการหมักไก่กันต่อเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะใช้เอ่อเป็นเนื้ออกนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเริ่มจากการใส่ ผงนัวผงชูรสก่อนเลยนะคะ เราจะใส่หนึ่งช้อนต่อหนึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เจ็ดช้อนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้จะกลมกล่อมอร่อยแน่นอนนะคะ สูตรไก่นี้เราจะจำเป็นต้องใส่ผงกะหรี่ลงไปนะคะ หมูกับเนื้อวัวนี้ไม่ต้องใส่นะคะ เพื่อนๆจำไว้เลยนะคะว่าถ้าเราหมักเนื้อไก่เราจำเป็นต้องใส่ผงกะหรี่นะคะเพื่อนๆ เพิ่มขึ้นมานะคะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยซอสซีอิ๊วขาวนะคะ หกเหยาะนะคะเพื่อนๆ อันนี้เหยาะ เหยาะใหญ่ก็เลยต้องเหยาะ แค่ประมาณสี่นะคะ ปกติถ้าเราเจาะรูเล็กๆก็ประมาณหกเหยาะพอดีนะคะ ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ หกเหยาะนะคะเพื่อนๆ อ่า ประมาณนี้นะคะ ก็ ก็มีประมาณนี้นะคะ การหมัก บาร์บีคิวไก่นะคะเพื่อนๆ เราก็ คนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อ่า ประมาณนี้พอนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ อย่างน้อยนะคะ ถ้าหนึ่งชั่วโมงนี้อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ จากประสบการณ์ที่ขายมานะคะ กลุ่มลูกค้าที่ชอบบาร์บีคิวนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นกลุ่ม เด็กวัยรุ่นนะคะ ถึงคนทำงานนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราหาตลาดหาทำเลแล้วก็หา ในมหาลัยในประมาณนี้นะคะ หน้ามหาลัยนะคะเพื่อนๆ เด็กมัธยมเด็กมหาลัยนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเสียบต่อเลยนะคะ เอาเลยป่ะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการ การเสียบแล้วนะคะ หลังจากที่เราหมักมาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราจะเสียบไม้ที่ราคาไม่เกินสิบบาทนะคะเพื่อนๆสิบบาทกำลังดีนะคะเพื่อนๆ เสียบให้สวยคือเสียบไม่ให้เห็นไม้นะคะ ถึงแม้ว่าไก่ของเราจะบางนะเพื่อนๆนะ แต่ว่า เราต้องเสียบยังไงก็ได้ที่ไม่ให้เห็นไม้นะคะ เขาจะย่างสวยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตานะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น ที่เราจะขายได้ไม่เกินไม้ละสิบบาทนะคะเพื่อนๆ ประมาณสิบบาทนะคะ ห้าบาทสิบบาท ทุกวันนี้ห้าบาทไม่มีแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าจะประมาณสิบบาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ส่วนนี้ก็คือ เอ่อยี่สิบบาทขึ้นไปนะคะ ไม่น่าจะสิบบาทเนาะ เพราะว่าหมูแพงนะคะเพื่อนๆยี่สิบ สามสิบ สี่สิบบาท ห้าสิบบาทก็แล้วแต่เลยนะคะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ อันนี้ก็คือสูตรที่ทำขายได้จริงนะคะ อร่อยแน่นอน มีลูกค้าติดใจแน่นอนนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ต่อจากคลิปนี้ก็จะมีคลิปกินบาร์บีคิวที่เราเสียบนะคะเพื่อนๆ แล้วจะมีขั้นตอนการย่างอยู่ในนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็ ฝากเพื่อนๆช่วยตามเข้าไปรับชมได้นะคะเพื่อนๆ อ่านิดนึงนะคะสำหรับถ้าใครที่ไม่ได้เข้าไปดูคลิปต่อจากนี้ก็จะบอกรายละเอียดนิดนึงนะคะ ในขั้นตอนการย่างนะคะเพื่อนๆ เวลาเราย่างนะคะ เอ่อเราใช้เนยในการทาเนื้อนะคะ กลับไปกลับมานะคะ ใช้เนยทากลับไปกลับมาแล้วก็โรยด้วยพริกไทยนะคะ เอ่อ ส่วนซอสที่เรากินนะคะ แล้วก็ราดซอสพริกซอสมะเขือก็กินได้เลยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ มีเด็กวิ่งมาท้ายคลิปด้วยนะคะ สวยมากเลยดู สีสันยังกับบาร์บีคิวนะคะ ดูแก้มบนหน้านะคะ สีสันมาก ยังกับยังกับสีบาร์บีคิวเลยดู คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ เพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนที่ อยากได้สูตรบาร์บีคิวเพื่อที่จะไปประกอบเป็นอาชีพนะคะ ถ้า ยังยังไม่เข้าใจหรือยังแบบอธิบายค่อนข้างสับสนนะคะ ถ้าก็จะ มีสูตรอยู่ด้านล่างนะคะ ก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเวลาบางทีเนาะป้าเรียบเรียงอาจจะฟังแบบสับสนนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปดูรายละเอียด ขั้นตอนในการทำด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ